อะไรนะเขาบอกขอจังหวะยากๆใช่ไหม ขอยากๆอะไรรำวงกับสามช่าง่ายไปโอ้โห จะรีบไปไหน เขาบอกขอจังหวะยากๆนะผม ตีไปตีมาจะไปบัวลอยซะแล้วตอนนี้ เอาหลบไปพี่เขาแปะสคริปต์ก่อน
ตีไปก่อนตีไปก่อนแปะไม่เสร็จเลย
ยังไม่เสร็จเหรอ งั้นตีก่อนตีก่อน เหลือแค่ต้อง แบกกองให้รอดนะครับตอนนี้ วิฉาบแตกเป็นกอไก่ด้วยเนี่ย แสดงว่าร่องนี้ต้องเป็นขอไข่ ขอขวดคอควาย
กอไก่ เฮ้ยแสดงว่าก็เป็นคนจำ
ฉาบแตกเป็นรูปกอไก่
แสดงว่าก็เป็นคนจำ
ตีไปตีไปอย่าโม้ ตีไปจังหวะไหนที่ว่ายากๆกัน ขอรักข้ามคลองหน่อยรักข้ามคลอง แต่เดเดสองสามไปแต่เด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 แต่เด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  แต่แต่ตุรตึกตุรตึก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 ตึกส่งด้วยส่งด้วย แต่เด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 แต่เดเดเด ตอนนี้กำลังติดสคริปต์กันอยู่นะครับเดี๋ยวอีกสักพักเราจะซ้อม เนี่ยระวังระวังเนี่ยไอ้ช่วงพวกนี้อย่าให้เห็น ยังไงน้ำก็เข้าแน่นอน อย่า ก็เลยอย่าประมาทปิดให้มิดทุกรู ช่วงนี้สคริปต์เราก็ ยังเท่าเดิมนะแต่ว่าตัดเพลง ก็เลยตัดชื่อเพลงให้สั้นลงนะครับมันก็เลยบีบมาให้สคริปต์จริงๆถ้าเราใส่ชื่อเพลงแบบเต็มๆสคริปต์จะประมาณ2หน้า ก็เลยตัดชื่อเพลงอย่างเช่นอย่าปล่อยเลิกคุยเต็มเหนียวอยากเจออะไรเงี้ยวิ่งว่าวฮักกันคิดอะไรอยู่อะไรเงี้ยเนี่ย ป๋าเมียแอลลันปัตแอลลันปัตนี่ชื่อเต็มเว้ย มันก็มีเพลงอะไรที่ตัดแบบน่าเกลียดเลย มีอะไรวะ หาไม่เจอ อ๋อนี่ไงขอบคุณเนี่ยขอบคุณล้นเกล้าสาลิกาคาถาหน้าไหมเป็นโสดเนี่ยหน้าไหมเป็นโสด แล้วก็ที่เพิ่มมาก็จะเป็นหลวงพี่ นะหลวงพี่ปี้จนป่นเลยนะครับตอนนี้ <laughs> หลวงพี่ปี้จนป่น เอาเรื่องเอาเรื่อง เอ้ยโค้กใครเนี่ย ขอกินหน่อย หวงวะ ขอบคุณสำหรับพี่น้อง FC ที่ส่งขนมมาให้นะครับคุณหมูขออนุญาตจำชื่อไม่ได้นะครับไม่ทราบว่าใคร ผู้ส่ง โทรก่อนส่งของนะคะคุณอัจจิมาคงละเลื่อยนะครับ จาก ภูเก็ตขอบพระคุณ FC จากภูเก็ตครับผม อันนี้น่าจะเป็นขนมที่เป็นห่อนะครับข้างในเนี่ยเต็มเลยนะส่งมาแบบนี้ได้นะครับแต่ว่าอันเนี้ยเด็กๆจะกินยากหน่อยนะครับ เนี่ยอันนี้จะกินอันนี้ลังแรกยังไม่หมดเลยนะครับลังสองยังไม่ได้แกะ นะข้าวซอยตัดนะครับนะก็คือบางอันบางทีมันเยอะเกินเนาะบางทีมันเยอะเกินเด็กๆก็แบบอาจจะมองแล้วอาจจะยังไม่ค่อยอยากเท่าไหร่อะไรเงี้ย นะแต่ถ้าจะให้ดีก็จะเป็นแบบหลากหลายพวกเนี้ย นะมีเด็กๆแซวกันว่าพอดีเราไปรีวิวบอกว่าข้าวซอยตัดอร่อยนะเขาก็เลยส่งข้าวซอยตัดมาให้ทีนี้เราอาจจะต้องเปลี่ยนเป็นอะไรนะเปลี่ยนจากข้าวซอยตัดเป็นอะไรนะ
หมูกระทะครับ
<laughs> เปลี่ยนจากข้าวซอยตัด เดี๋ยวต้องให้พ่อปาล์มเลี้ยงหมูกระทะสักมื้อแล้วเราก็รีวิวบอกว่ากินหมูกระทะอร่อยเขาจะได้ส่งหมูกระทะมาให้ทุกมื้อเนาะ <laughs> หยอกเล่นกันไปนะครับนะก็คือถ้ามีขนมที่หลากหลายเด็กๆก็จะชอบมากกว่านะครับบางทีอย่างเดียวมันเยอะเกินไปนะครับอย่างเดียวมันเยอะเกินไปมันก็จะแบบอาจจะมองแล้วแบบอาจจะไม่ค่อยอยากหน่อย อันนี้บังคับให้เอากลับบ้านยังไม่เอากลับเลยนะ เพราะว่าเขากินกันทุกวันนะครับ แต่ถ้ามีเนี่ยมีอะไรมาเสริมเนี่ยนะก็ อาจจะดีใจหน่อยอันนี้มีพระอาจารย์จาก ราชบุรีนะครับแวะมาหาคุณหมูที่โรงเรียนแต่ว่าตอนนั้นคุณหมู ไปเข้าค่ายนะครับไปเข้าค่ายที่ระยองก็เลยไม่ได้เจอกันแต่ว่าบอกว่าพระอาจารย์ฝากไว้ที่ โรงเรียนเพราะว่ามีครูเวรอยู่ตลอดนะครับขอบพระคุณมากๆครับผม แล้วอันนี้จะเป็นของทางบ้านน้องดามานะครับของทางบ้านน้องดาเอามาเป็นสัปดาห์หนึ่งแล้วแหละเอามาเป็นอาทิตย์แล้วแต่ว่ายังไม่ได้ให้เด็กๆกินเพราะว่า เราบังคับให้เด็กๆกินข้าวซอยตัดให้หมดก่อนนะครับถ้าข้าวซอยตัดไม่หมดห้ามกินอย่างอื่น อันนี้ก็ทุกคนก็เหมือนกันนะถ้าข้าวซอยตัดไม่หมดห้ามกินอย่างอื่นปีโป้งปีโป้เนี่ยห้ามกิน <laughs> กินข้าวซอยตัดให้หมดก่อน ตอนนี้ทีมกองเหนียวมากครับผม ทีมกองเหนียวมากเพราะว่าพวกเขามีเทปกาวครับผม <laughs> แปะให้ดีกันน้ำให้ได้นะช้างนะอย่าให้ซ้ำรอยนะช้าง สคริปต์กากๆนี่อย่าเอาไปออกงานนะ แม่ อ่ะเดี๋ยวหลังจากจัดสคริปต์เสร็จก็จะได้ซ้อมกันสักแป๊บหนึ่งวันนี้คงไม่ได้จัดสคริปต์หรอกนะครับเดี๋ยวว่าคุณหมูทำสคริปต์ให้ใหม่เฉยๆนะอาทิตย์หน้าก็คงได้ซ้อมกันแบบจริงจังสักหน่อยหนึ่งเพราะว่าวันนี้มาไม่ครบนะครับเห็นอยู่แค่นี้นะครับใครที่ไม่มาไม่ต้องตามหานะครับ แกมาอะไรมาไม่ต้องให้มันมา เปลืองข้าว นี่ อ่ะโอเค ถ้าแก้มมาเดี๋ยวรอแก้มแป๊บหนึ่งเดี๋ยวค่อยซ้อมนะเพราะว่ามันเป็นเพลงที่เราต้อง ต่อเพิ่มขึ้นใหม่อีกเพลงหนึ่งแล้วก็ลงในสคริปต์ไปแล้วนะครับ แก้มบุ๋มไปซ้อมดนตรีที่โรงเรียนนะครับเขาจะไปแข่งงานศิลปหัตถกรรมนี่แหละก็เลย วันนี้ก็เลยขอตัว ลาสักหน่อยหนึ่ง โอ้โหนี่พี่เลี้ยงก้าวนี่แน่นมากครับช่วงนี้ โอ้โห <laughs> พี่เลี้ยงก้าว ไหนจะตีจังหวะยากๆโชว์ FC เขาพี่โอรอเชียร์อยู่ข้างๆพี่โอประกบพี่โอกับพี่กั้งประกบเลย พี่โอมือซ้ายพี่กั้งมือขวาครับผม พี่โอมือขวาพี่กั้งมือซ้าย <laughs>
กำลังมองเมื่อกี้
รักข้ามคลองรักข้ามคลองเอาอีกแล้วน้ำมันแพงน้ำมันแพง โอ้ครูก็จำทำนองไม่ได้ว่าน้ำมันแพง
อุ้ยเฟสกี้จังหวะเชิดขึ้นจังหวะเชิด
เอานี่เลยเอาบัวลอยบัวลอยบัวลอย
หน้าแบบว่ามีเครื่องเข้ามาในชั้นหลัง
ส่งขึ้นมา แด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  แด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  สะพานลอยเจ้าเพื่อนยากทำไมจากข้าเร็วเกินไป สะพานลอยเจ้าอยู่ที่ไหน มาขุดต่อไว้ทำไมไม่มาสร้างต่อสะพานลอยอยู่ที่หน้าโรงเรียนอยู่ที่หน้าโรงเรียนเห็นแต่เล็กโผล่มาไม่รู้จะทำเมื่อไร อยู่ที่หน้าโรงเรียนอยู่ที่หน้าโรงเรียนผู้หลับเมาไปไหนทำไมไม่มาสร้างต่อ เอ้ยใครตีวะ โอ้โหบัวลอยขึ้นมาทีเลยมาตีกันทุกทีเลย ประมาณนี้แหละนะเดี๋ยวจะซ้อมกันแล้วนะครับเดี๋ยวรอแก้มบุ๋มแป๊บหนึ่งนะครับ ว้า บางละจันคืนพระจันทร์งามเด่นฝนพังพำฉ่ำเย็นยุทธภูมิสงครามบางละจันก็น่าต่อว่ะเนาะ
ทีนี้ไม่ได้บวชนะ
<laughs> เฮ้ยอยากเห็นคนตีกันรอบโบสถ์ว่ะ โอ้ คนตีกันใส่แตรวงนี่เหมือนจะเท่ดีอะหยุดก่อนหยุดก่อนคนตีกันอะไรอยากได้ feel นั้น แม่เห็นแต่รถแห่เขาตีกันเนี่ย นะ
แล้วพอตีกันมาเพลงมาแล้วจัด ตีกันตีกันไปแตรวงโดนลูกหลงอะ
กินเผ็ดมากก็งี้แหละบอกให้ลดพริกลดพริก ให้ลดพริกลงหมายถึงให้ลดพริกให้น้อยๆลงไม่ใช่ไปลดพริกลงในไอ้ชามก๋วยเตี๋ยว ใส่เต็มไปหมดแดง อันนี้โรคกระเพาะขึ้นแล้วนะครับ หมอบอกว่าอะไรนะให้ตัดท้องทิ้งจะได้ไม่ปวดท้อง
หยุดไป